สวัสดีครับ วันนี้ช่องนอมอะไรนะครับ วันนี้ผมจะมารีวิวนะครับ แล้วก็พร้อมแบ่งปันนะครับ เหรียญ อันนี้เลยเอราวัณนะครับ ล่าสุดเลยนะฮะที่ ออกมานะครับ นี่ผมแกะออกมาแล้วนะครับ บางส่วนนะครับ แล้วก็จะมีแบบลุ้นเนื้ออย่างนี้นะครับ นี่ลุ้นเนื้อเป็น เป็นเอ่อเป็นกล่องๆนี้เลยนะฮะเนี่ยนี่ซีลอย่างดี ดูคลิปที่แล้วได้เลยนะฮะเนี่ยซีลอย่างดีนะครับ อ่าวันนี้คลิปนี้ผมนำมาแบ่งปันสมาชิกนะครับสำหรับคนที่ติดตามช่อง YouTube ของผมนะครับ รับประกันแท้ด้วย พร้อมจะส่งถึงที่แน่นอนนะครับ ก็เป็น วัตถุมงคลอีกหนึ่งรุ่นที่มีความสวยนะครับ บอกเลยว่าสวยมากๆนะสำหรับเหรียญรุ่นนี้นะฮะ เอราวัณพันล้านเดี๋ยวมาดูตัวอย่างนะครับ ตัวอย่างนะครับ อันนี้เป็นเหรียญเงินนะ อ่าอันนี้เนื้อเงินนะเดี๋ยวผมซูมใกล้ๆเลยนะครับนี่ อ่านี่เป็นเนื้อเงินเห็นไหมมีความสวยคมชัดนะฮะแล้วก็ ลักษณะเด่นมากๆที่เป็นช้างสามเสียนนะครับเป็น เป็นสัตว์คู่บ้านคู่เมืองของคนไทยนะครับนี่ด้านหลังก็เหมือนกันนะฮะมี ช้างสามเสียนนะฮะอ่าอันนี้เป็นเนื้อเงินนะฮะลงยา โอ้โห สุดๆนะครับผมบอกเลยว่าเป็นอีกหนึ่งรุ่นจริงๆนะครับที่ มีความสวยดีกว่าถ้าแบบว่านิยมไม่นิยมก็พูดยากนะเพราะว่า มีหลายรุ่นมากๆที่ออกมา เอาแบบความสวยดีกว่านะครับ นี่ตอกโค้ดศาลานะครับนี่มีเกลียวที่ผมบอกเห็นไหมฮะ นี่มีความคมชัด รายละเอียดค่อนข้างที่จะดีมากๆนะครับ อ่าดูดูหน้าตาหลวงพ่อนะฮะ อ่าเดี๋ยวดูให้ เนี่ยฮะ ก็ถือว่าโห มีความเข้มขลังแน่นอนนะฮะสำหรับเหรียญรุ่นนี้ มีความสวยมีความคมชัดเนี่ยกระหนกคมชัดลงยาแบบ ลงยาเนียนนะฮะลงยาแบบสวยๆเลยนะฮะ จริงๆรุ่นนี้สวยทุกสวยทุกสีดีกว่า นะเดี๋ยวผมเอามาให้ดูอีกสีหนึ่งนะฮะ อ่าอันนี้เป็นเนื้อปอกลูกปืนนะอ่าเดี๋ยวผมรีวิวให้ดูนะครับ อ่าอันนี้ปอกลูกปืนนะฮะอันนี้เป็นหน้ากากเห็นไหมจะมีหน้ากากทั้งข้างนอกข้างในนะฮะเห็นปะ โอ้โห นี่นะฮะเป็นเป็นหน้ากากเห็นไหมขอบจะเป็นแบบเห็นไหมประกบ อ่าคล้ายๆเสมาแปดรอบของหลวงพ่อพัฒน์นะฮะปีหกศูนย์ อีกหน่อยมีราคานะบอกเลยนะฮะเหรียญรุ่นนี้นะฮะมีราคาแน่นอนเห็นป่ะเนี่ย นะเดี๋ยวผมส่องให้ดูเนี่ยฮะ เป็นหน้ากากนะครับลงยาจีวรด้วยโอ้โหเนี่ยต่อโค้ดรวยโค้ดศาลาตัวเลขนะครับ แล้วก็นี่ใบโพนะครับเห็นไหม สุดๆบอกแล้วสุดๆนี่สุดๆเลยด้านหลังเป็นเนื้อปอกลูกปืนนะครับ เนื้อปอกลูกปืนสวยงามมาก เห็นไหมสวยมากๆนะครับ ราคายังไม่แรงนะบอกเลยราคาจับต้องได้แน่นอนครับไม่ถึงพันนะครับรุ่นนี้ หน้าวัดเขาเล่นกันอยู่พันห้านะ ทุกรุ่นที่ออกมานะหน้าวัดแบบราคาแรงๆนั้นเลยนะครับ ประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะฮะดูดูเนื้ออาบเงินนะอย่างเงี้ยโอ้โหเป็นกันเนื้อเงินนะบอกบอกเลย นี่เนื้ออาบเงินนะลงยาม่วงขอบแล้วก็บนแดงนะครับเห็นไหม อาบเงินนะยังสวยขนาดนี้เลยนะครับ โอ้โหอ่ะดูอาบเงินอีกอีกเหรียญหนึ่งนะครับ มีความสวยทุกเหรียญนะผมบอกเลยนะครับเดี๋ยวผมเปิดราคานะครับพร้อมจะส่งถึงที่เลยนะครับ อันนี้ปอกลูกปืนนะฮะแล้วแต่ความชอบแต่ละบุคคลนะผมว่า แล้วแต่ความชอบแต่ละบุคคล อันนี้ก็อีกสีหนึ่งเห็นไหม นะมีความสวยเห็นไหม นี่ตอกโค้ดตัวเลขบนนะครับนี่แล้วก็ตรงสังกติตรงบริเวณนี้นะตอกโค้ดศาลาเห็นปะแล้วรวยยังไงก็ต้องมีโค้ดสี่ตัวนะฮะ ยังไงมีโค้ดสี่ตัวแน่นอนอันนี้ผิวลุ้งๆหน่อยแล้วแต่คนชอบนะฮะ แต่คนชอบแล้วก็จะมีแบบลุ้นเนื้ออย่างเงี้ยเดี๋ยวผมแกะให้ดูอ่ะ แป๊บนะ อ่ะเดี๋ยวผมเดี๋ยวผมขอขยับกล้องนิดนึงนะครับ โอเค นี้วันนี้ของมันเยอะนะครับอ่ะเดี๋ยวผมนี่ อันนี้แบบลุ้นเนื้อเดี๋ยวผมแกะให้ดูเลยนะครับนี่ ก็มีไม่มากนะครับก็ประมาณนี้หมดแล้วก็หมดเลยนะครับสำหรับชุดนี้ที่สะสมก็อย่าพลาดนะครับ อย่าคิดว่าเออแพงแพงเกินไปถูกเกินไปอะไรอย่างเงี้ยผมว่า แล้วแต่แล้วแต่คนที่ได้มาในราคาที่บวกนะครับเนาะ พระก็มีถูกบ้างแพงบ้างนะครับแต่ว่าคุณได้รับพระกับผมแน่นอนรับประกันแท้แน่นอนอย่างเงี้ยปุ๊บ เนี่ยเมื่อกี้แกะแล้วนะครับเห็นไหม นี่คือการลุ้นเนื้อ กว่าจะได้เนื้อเงินค่อนข้างยากมากบอกเลย เนื้อเงินค่อนข้างยากมาก เนี่ยฮะเปิดมาโอ้โหเห็นไหมฮะ นี่เลยเห็นป่ะ ลงยา ขอบน้ำเงินอ่าเดี๋ยว แล้วมาลุ้นตัวเลขอีกนะฮะคือคนลุ้นเนื้อเนี่ยค่อนข้างที่จะได้เปรียบ อ่ะอุ้ยสองศูนย์เจ็ดนะบอกได้เก้าเห็นไหมอันนี้เนื้ออาบเงิน แปดจุดสี่สี่ เนื้ออาบเงินนะครับเนี่ย ก็คือสวยอ่ะ เปิดมาคุณได้สวยแน่นอนนะฮะนี่ พระอยู่โอเคในสภาพเดิมๆในซีลนะครับ ก็ยังไงก็เช่าตอนนี้ก็ยังดีกว่ามือที่สองมือที่สามนะฮะเนาะ ตอนนี้ยังเป็นมือแรกอยู่นะ อ่ะยังเป็นมือแรกอยู่ ก็ถือว่ายังคุ้มอ่ะ ยังคุ้มอ่ะผมเปิดให้กล่องนะฮะ เปิดให้กล่องหนึ่ง เปิดให้กล่อง เดี๋ยวผมแกะหมดเลยดีกว่าเนาะจะได้แบบว่า ขายกันให้เห็นเลยนะฮะ ว่าเนื้ออะไรบ้างผมก็เก็บนะรุ่นนี้ผมบอกเลยผมเก็บนะชุดที่แล้วผมเก็บหมดเลยอ่ะ เอาไปเลี่ยมหมดแล้วนะครับเลี่ยมพลาสติกเก็บไว้นะฮะเนี่ย ลุ้นเนื้อนะครับ โอเค เนี่ยไหมอย่างเงี้ยเราไม่รู้เลยข้างในคืออะไรไหม เนี่ยโอ้ย เฮ้ยเนื้ออะไรวะ ลงยาสวยมากนะครับโอ้ยอันปาก้าครับ อันปาก้าลงยานะครับ โอ้โหลงยาฟ้าด้วย โอ้โหเนี่ยสวยมากเห็นไหมผมบอกว่าคุ้ม คุ้มเลยคุ้มเลยนะครับดูตัวเลขทีด้วย นี่โอ้เลขสิบหกนะฮะนี่เลขสิบหก โอ้โหนี่เลขสิบหกยังไงก็คุ้มฮะ โอ้โหแน่นอนแน่นอนนี่เห็นไหม คือเลขสองตัวเห็นไหมก็ถือว่าสวย ผมบอกเลยว่าสวยนะครับ แกะหมดเลยดีกว่าจะได้แบบว่าเช่ากันแบบ ทุกเหรียญนะครับชุดนี้ที่ผมที่ผมได้มาผมก็ เอ่อให้เช่าหมดนะให้เช่าหมดนะครับ อ่ะ มาอีก มาอีกเปิดให้ครบมันมีมันมีลุ้นมาสิบเหรียญนะครับเดี๋ยวผมเปิดให้ครบเลย แล้วก็เดี๋ยวจะเปิดแบ่งปันกันเลยนะฮะว่าราคาเท่าไหร่นะครับจะได้ สมาชิกจะได้ทุกๆคนนะฮะบางคนก็เอาไปสองเหรียญสามเหรียญดีบางคนมีเหมาเจ็ดเหรียญก็มีนะครับ สิบเหรียญก็มี คือแบบว่าส่วนใหญ่จะเป็นผู้ใหญ่นะฮะที่แบบว่าเก็บ สะสมโอ้เนื้อปอกลูกปืนนะครับ นี่ฮะเนื้อปอกลูกปืนโอ้โหนี่ก็สวยนะ เอาจริงแล้วก็สวยนะฮะ เดี๋ยวผมมาลุ้นตัวเลขทีหนึ่งนะเดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ ขอเก็บอันนี้ก่อน เก็บก่อนเนี่ยลุ้นตัวเลขนะครับ เนี่ยเลขเบิ้ลด้วยเลขสี่สิบสี่นะใช่ไหม สี่เก้าหรือสี่สี่ไม่รู้อะ สี่สิบสี่นะครับอันนี้สี่สิบสี่โอ้โห อันนี้เนื้อปอกลูกปืนนะครับลงยาขาว ซุ้มเขียวนะครับ นี่เห็นไหม เห็นไหมมีความสวยเห็นไหม สวยทุกเหรียญเอามาต่อเลยนะครับ มาต่อกันอีก เปิดให้ครบสิบเหรียญ แกะแกะไม่ยากนะวันนี้แกะไม่ยาก อ่ะ เปิดเลยปึ๊บ นี่ฮะลุ้นเลยลุ้นเลยนะครับ เอ้ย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 โอ้โหหน้ากาก เนี่ยเป็นหน้ากากนะอาบเงิน อ่าเป็นเนื้ออาบเงินนะฮะเนื้ออาบเงินโอ้โห เนี่ยหน้ากากใช่ไหม อาบเงินแต่ว่าเป็นหน้ากากสวยมากเลขยี่สิบแปดด้วย เลขสองหลักนะครับเลขสองหลักโอ้โหมีความสวยเห็นไหม นี่ อาบเงินหน้ากากโอ้เหมือนเสมาแปดรอบนะเนี่ยใครไปดูได้เลยเนี่ยชุดหน้ากากอย่างเงี้ยหลายตังค์นะครับบอกเลยว่าหลายตังค์นะอีกหน่อยมีราคาแน่นอนครับมีราคาแน่นอนนี่ ขอเก็บก่อน มีราคาแน่นอน แกะหน้าพระขายดีกว่าอ่ะแกะลุ้นก็ไม่เท่าไหร่นะครับนี่ แกะขายอย่างนี้เลย เปิดเลยนะครับแป๊บมีโอกาสได้เนื้อเงินนะผมบอกเลย นี่ไงลงยาม่วงเห็นไหม เฮ้ยอันปาก้า นี่อันปาก้านะฮะอันปาก้ายาม่วงนะครับ พวกลงยานี่ขายดีนะผมบอกเลยเดี๋ยวดูตัวเลขอีกที นี่ยาม่วงนะครับ ยาม่วง เฮ้ยนี่อันปากก้าด้วยนะครับอันปากก้าอุ้ยเลขอะไรวะ อย่าบอกนะเลขหนึ่งนะครับเนี่ย ถ้าเลขหนึ่งนี่คือท่วมเลยนะนี่ไงเห็นบ้าเลขหนึ่งนะครับ เห็นไหมเห็นไหม เลขหนึ่งนะครับ เนี่ยฮะผมบอกแล้วมีเสน่ห์ตรงเนี้ยนี่คือเลขหนึ่ง โอ้โห ไม่รู้จะท่วมยังไงครับอย่างเงี้ยท่วมเลยนะครับเลขหนึ่งอ่ะ เลขหนึ่งก็ต้องเก็บนะครับอันนี้อันนี้ตามสเต็ปที่เราลุ้นมาอ่ะไปต่อนะครับไปต่ออีกห้าเหรียญ คลิปอาจจะยาวนิดนึงนะก็ ก็เลื่อนๆดูแล้วกันนะครับเนาะ แล้วก็เดี๋ยวผมทิ้งอ่า ไอ ดี ไลน์ นะครับเป็น ไลน์ แอดนะครับสามารถกดลิงก์เข้ามาได้เลย อ่าไปลุ้นเมื่อกี้ได้เลขหนึ่งนะเห็นไหมโอ้โหฟุกๆเลยอะครับ ฟุกๆกันไปรุ่นนี้ผมเก็บนะผมบอกเลยว่าหนึ่งราคาแบบยังโอเค เฮ้ยโอ้โห ลายอะไรอะลายม้าลาย ลายเสือหรือลายม้าลายไม่รู้อะรุ่นนี้ผมก็ยังไม่ได้ดูไป รายการเลยนะฮะ ตัวเลขนะครับ สามสองแปด อันนี้เนื้อทองแดงผิวไฟนะฮะทองแดงผิวไฟโอ้โหลายม้าลายสวยๆผมวางไว้ก่อนนะ วางไว้ก่อน วางไว้ก่อนอ่ะมาลุ้นอีกเหรียญหนึ่งเหลืออีกสี่เหรียญสุดท้ายแล้วอ่ะ รีบๆกันไปสี่เหรียญสุดท้าย มา ลุ้นกันเลยลุ้นกันเลย ชึบ เฮ้ยเฮ้ยเนื้ออะไรวะ อันนี้เนื้ออะไรอ่ะ ทองแดงลมดำนะครับ โอ้โหทองแดงลมดำลงยาจีวรนะฮะ เฮ้ย เลขเก้าเก้าครับ เนี่ย วันนี้ผมได้จะเลขสวยๆ เฮ้ยเฮ้ยเลขเก้าเก้าครับ เนี่ยฮะเลขเก้าสิบเก้านะครับโอ้โหสวยมากๆนี่ราคาท่วมเลยนะ นะผมเก็บจริงๆอ่ะเลขเนี้ย โอ้โห สวย อ่ะเป็นอีกหนึ่งเหรียญที่ผมเก็บนะ เก้าสิบเก้านะครับ ไม่ขายนะครับไม่ขายสองเหรียญละ เนี่ยคือลุ้นเนื้อนะครับ อ่ะ เลขสวยๆผมเก็บหมดโอ้ดีนะไม่ขายเป็นลุ้นนะฮะ <laughs> ก็ไม่ได้กักนะแต่ว่าเราเราชอบส่วนตัวชอบแบบชอบตัวเลขนะครับชอบตัวเลขไม่ได้ชอบเนื้อมากนะครับ เปิดไปอีกเหรียญหนึ่งโอเคอ่ะไป อือหือแกะยากจริงๆขอให้เนื้อเงินสักเหรียญเนี่ย โอ้โห เลขอะไรครับเนี่ย ดูก่อน เจ็ดสองศูนย์ทองแดงลมดำนะครับ อ่าทองแดงลมดำก็ถือโอเคนะครับนี่ นี่ทองแดงลมดำนะครับ โอเคพอได้พอได้ อ่ะทองแดงลมดำ ไปต่อนะครับไปต่อ ไปต่ออีก อีกสองเหรียญสุดท้ายแล้วนะครับ สองเหรียญสุดท้าย สองเหรียญสุดท้ายเปิด โอ้โหอาซ่าเลยรุ่นนี้เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยหนึ่งหกแปดหรือเปล่า ปอกลูกปืนนะฮะรุ่นนี้สีนี้ปอกลูกปืนนะครับดูไม่ยากรุ่นนี้ หนึ่งสี่แปดนะครับปอกลูกปืน โอเคอ่ะ ปอกลูกปืนจะเป็นแบบนี้นะฮะ นี่ปอกลูกปืนก็มีความสวยนะมีความสวย อ่ามีความสวย อ่ะเหรียญสุดท้ายนะครับ เหรียญสุดท้ายไป ขอให้ได้เนื้อเงิน มาขอให้ได้เนื้อเงินไปยาวๆ ขอให้ไปได้เนื้อเงินเนื้อเงินเนื้อเงิน คลิปนี้ประมาณสิบห้าทีนะอ่ะ ก็ดูจนจบโอ้โหทองทิพย์ ลงยาเขียว เลขสี่ห้าหกโอ้โหนี่เห็นไหม เจอเลขเรียงนะครับนี่สี่ห้าหก สี่ห้าหกนะ อ้าววันนี้เจอเลขสวยๆเยอะนะครับอ่ะสี่ห้าหกไป ลงยาเขียว แบ่งปันนะครับ โอเควันนี้สิบเหรียญครบนะครับ นี่ ครบละ อ่ะสำหรับท่านใดนะครับที่ชอบนะครับผมจะเปิดให้นะครับสำหรับเหรียญวันนี้เนื้อเงินเนี่ยมีมีคนบูชาไปแล้วนะครับอันนี้อันนี้มีคนบูชาแล้วผมขอออก อ่ะก็มีประมาณนี้นะครับ อ่ะท่านใดสนใจนะครับนี่ อ่าท่านใดสนใจผม อันนี้มีอันนี้มีคนบูชาแล้วหลังไมค์นะครับ อันไหนมีคนบูชาแล้วผมก็จะเอาออกนะ อ่ะ อันไหนที่ใครชอบแล้วแต่คนชอบนะบางคนอาจจะชอบทองแดงรมดำก็ได้ อ่ะประมาณนี้นะฮะ อ่ะทุกเหรียญนะฮะทุกเหรียญเลย ทุกเหรียญราคา เหรียญละเอ่อ แปดร้อยเก้าสิบบาทรวมส่งนะครับอ่ะอันนี้ ราคาราคานี้เลยนะครับราคารวมส่งนะแปดร้อยเก้าสิบบาทรวมส่งนะครับใครที่สนใจก็สามารถเอ่อแอดแอดเข้ามาได้เลยนะครับก็ผมก็ตอบนะครับใน ในส่วน ไลน์ แอดทุกๆคนนะครับก็ยังไงคลิปนี้เป็นคลิปของแบ่งปันเอราวัณนะครับ ก็อย่าลืมกด subscribe เป็นกำลังใจให้ช่องน้องมาลัยด้วยเดี๋ยวมีคลิปต่อไปนะครับเป็นแบ่งปันเหมือนกันนะครับก็คลิปนี้เพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ